เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังที่เคารพทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภา ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทางสังคมและการเมืองรวมไปถึงประเด็นที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนมาเจอกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆเวลามงคล เก้านาฬิกาแบบนี้นะคะวันนี้ขอหยิบยก เติมเต็มสาระน่ารู้มาฝากกันนะคะเรียงคงให้ความรู้เรื่องของจีนเขาแก้จนอย่างไรนะประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นชาติมหาอำนาจนะคะที่มีความประสบผลสำเร็จนะที่ประสบผลสำเร็จในการแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำนะคะคุณผู้ชมทางกรรมาธิการของสมาชิกวุฒิสภาชุดเดิมนะคะที่เกี่ยวข้องกับการลดความเหลื่อมล้ำ ในประเทศไทยนะคะก็ลงพื้นที่ไปดูงานที่ประเทศจีนมาแล้วนะคะเพื่อที่จะไปศึกษาเรียนรู้ว่าเอ๊ะที่ประเทศเขาเนี่ยมีแนวทางนะคะ ในการแก้จนอย่างไรนะรายการของเรายังคงนำเสนอเป็น episode นะคะอย่างต่อเนื่องนะคะตอนที่หนึ่งตอนที่สองไปแล้วให้ความรู้เกี่ยวกับจีนแดนบังกรแดนบังกรไปแล้วแล้วก็เกี่ยวกับเมืองกวางสีจ้วงไปแล้วนะคะวันนี้ อยู่ในช่วงตอนที่สามนะคะเรานำเสนอเกี่ยวกับกรณีศึกษาที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานกันบ้างนะคะคุณผู้ชม เพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ถึงข้อมูลทั่วไปเศรษฐกิจเมืองแล้วก็เขตสำคัญของมณฑลยูนนานเป็นอย่างไรด้านการค้าเป็นอย่างไรแล้วก็มณฑลยูนนานนี้นะคะ เป็นแหล่งนำเข้าผลไม้ไทยอันดับสองของจีนด้วยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอะไรคือความท้าทายอะไรคือโอกาสและความท้าทายที่มีต่อมูลค่าการนำเข้าผลไม้ไทยของมณฑลยูนนานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะการลงทุนเป็นอย่างไรและผลการศึกษาของ คณะกรรมาธิการ เกี่ยวกับลดความเหลื่อมล้ำนะคะ ของทางสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยที่เคยลงพื้นที่ไปดูงานที่เนี่ยผลการศึกษามณฑลยูนนานนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะคะเริ่มต้นกันที่บทที่สามกรณีศึกษาที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานคุณผู้ชมคะรายการทันข่าววุฒิสภาของเราเนี่ยเคยสัมภาษณ์ สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติในแต่ละท่านนะคะเพื่อที่จะถามถึงแนวทางในการลดปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหนึ่งในภารกิจสำคัญที่ทางคณะกรรมาธิการ ของสมาชิกวุฒิสภาชุดเดิม ได้หยิบยกภารกิจสำคัญก็คือการที่ ลงพื้นที่ไปที่ประเทศจีนนะคะเพื่อไปเรียนรู้ แนวทางนะในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำของบ้านเขาเนี่ยว่าเขาทำอย่างไรนะคะวันนี้เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของประเด็นนี้นะคะเพราะว่าประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวคุณผู้ชมทีนี้มาดู ตอนที่สามค่ะเรานำเสนอตอนกรณีศึกษาที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานกันบ้างนะคะ มาดูข้อมูลทั่วไปของมณฑลยูนนานนะคะหรือที่คนจีนเรียกสั้นๆว่า เตียนนะคะซึ่งเป็นชื่อของทะเลสาบในนคร คุนหมิงนะคะตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมีเมืองเอกก็คือนครคุนหมิงมณฑลยูนนานเป็นมณฑลเขตชั้นในที่ไม่มีทางออกทะเลค่ะมีอาณาเขตติดต่อกับสองมณฑลแล้วก็สองเขตปกครองตนเองมีฐานะเทียบเท่ามณฑลก็คือทิศเหนือติดกับมณฑลเสฉวนนะคะทางทิศตะวันออกติดกับมณฑลกุ้ยโจวแล้วก็เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงนะคะที่นำเสนอไปเมื่อตอนที่แล้วทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับเขตปกครองตนเองทิเบตนะคะ ซีจ้างนั่นเองนะคะแล้วก็ มณฑลยูนนานเนี่ยมีพรมแดนติดต่อกับสามประเทศนะคะก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันตกมีพรมแดนติดติดกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้ติดกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะคะระยะทาง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรแล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระยะทาง เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรรวมระยะทางพรมแดนที่ติดกับต่างประเทศ สี่พันหกสิบ กิโลเมตรหรือเท่ากับหนึ่งในหกของพรมแดนทางบกของทั้งประเทศนะคะ มาดูพื้นที่มณฑลยูนนานของจีนมีพื้นที่ทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรนะคะก็ใหญ่เป็นอันดับแปดของจีนพื้นที่ส่วนใหญ่ราวร้อยละเก้าสิบเป็นภูเขาและที่ราบสูงมีพื้นที่เพาะปลูกเพียงร้อยละเจ็ดพื้นที่ของมณฑลยูนนาน จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกมีระยะทางทั้งหมด แปดร้อยหกสิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรนะคะแล้วก็จากทิศเหนือไปยังทิศใต้มีระยะทางทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรภาคเหนือและภาคตะวันตกเฉียงเหนือเป็นที่ราบสูงและลาดต่ำลงมาทางภาคใต้และตะวันออกเฉียงใต้มณฑลยูนนานมีความแตกต่างในความสูงเหนือระดับน้ำทะเลมากกล่าวคือมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลสูงที่สุด หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมตรอยู่ที่อำเภอเต๋อชินเขตตีชิ่งแล้วก็ต่ำสุด เจ็ดสิบหกจุดสี่ เมตรอยู่ที่อำเภอเหอโขเขตหงเหอส่วนนครคุนหมิงมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเฉลี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ แล้วก็มีประชากรจำนวนกว่า สี่สิบหกล้านเก้าแสนสามหมื่น คนนะคะอันนี้เป็นข้อมูลณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชากรส่วนใหญ่ของมณฑลนะคะเป็นชาวฮั่นแล้วก็มีชนกลุ่มน้อยก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ ยี่สิบห้า ชนชาติเช่นจ้วงหุยแม้วทิเบตเย้าไปว้า นาจี ตูหลง ลีซู ปูลาง จัดเป็นมณฑลที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้ ส่วนสภาพอากาศนะคะ ภูมิอากาศเย็นสบายนะคะคุณผู้ชมฤดูหนาวอากาศไม่หนาวจัดนะคะแล้วก็ฤดูร้อนเนี่ยอากาศไม่ร้อนจัดอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสมณฑลยูนานได้รับสมญาว่าเป็นเมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิของจีนนะคะ ทรัพยากรที่สำคัญก็มีตะกั่วสังกะสีดีบุกเหล็กแล้วก็เหล็กกล้าแล้วก็มีฟอสฟอรัสถ่านหินทองแดงมีผลิตผลทางการเกษตรที่สำคัญยาสูบดอกไม้ชากาแฟวอลนัทยางพาราแล้วก็เห็ดป่าอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สำคัญก็คือยาสูบการท่องเที่ยวพลังงานสินแร่และโลหะแม่น้ำสายสำคัญหกสายนะคะได้แก่แม่น้ำอิระวดีแม่น้ำจินซาเจียงนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำแยงซีเกียงตอนบนแล้วก็มีแม่น้ำนู่เจียงไหลลงสู่ประเทศเมียนมาแม่น้ำจูเจียงต้นน้ำของแม่น้ำจูเจียงในนครกวางโจวแม่น้ำหลานชางเจียงนะคะหรือว่า แม่น้ำโขงไหลลงสู่ประเทศเมียนมาลาวไทยกัมพูชาเวียดนามและแม่น้ำหงเหอไหลลงสู่ประเทศเวียดนามโดยแม่น้ำสองสายหลังนะคะถือเป็นแม่น้ำนานาชาตินะคะเขตการปกครองค่ะหนึ่งนครก็คือนครคุนหมิงนครคุนหมิงเมืองเอกเจ็ดเมืองนะคะได้แก่จาวทงชุยจิ้งยี่ชีผูเอ๋อเปาซานลี่เจียงแล้วก็หลินชางค่ะแปดเขตปกครองตนเองของชนกลุ่มน้อยได้แก่เหวินซานหงเหอ ก็มีซีชวงปานานะคะหรือว่าสิบสองปานามีฉิวสง ต้าหลี่เต๋อหงนู่เจียงตีชิ่งนะคะ เศรษฐกิจค่ะเป็นอย่างไรนะคะมณฑลยูนนานเนี่ยมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่พึ่งพาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในระดับสูงนะคะโดยรายได้จากการท่องเที่ยวครองสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือว่า จี ดี พี ของทั้งมณฑลนะคะ โดยมณฑลยูนนานเนี่ยพยายามที่จะฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยใช้แนวทางที่สร้างความสมดุลระหว่างมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวรู้สึกมั่นใจและสะดวกสบายในการเดินทางท่องเที่ยวประกอบกับการเปิดใช้เส้นทางรถไฟจีนสปป.ลาวตั้งแต่วันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วยกระตุ้นให้การท่องเที่ยวของมณฑลยูนนานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับมาฟื้นตัวแบบก้าวกระโดดสวนกระแสในขณะที่มณฑลอื่นนะคะยังคงต้องเผชิญกับมาตรการการรับมือกับโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยปรากฏผลสัมฤทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มณฑลยูนนานมีจำนวนนักท่องเที่ยว มากกว่า แปดร้อยสี่สิบ ล้านคนนะคะฟื้นตัวอยู่ในระดับร้อยละ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะซึ่งมีนักท่องเที่ยวประมาณ แปดร้อย ล้านคนแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า เก้าแสน ล้านหยวนฟื้นตัวอยู่ในระดับร้อยละ แปดสิบห้าจุดหก นะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีรายได้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สาม ล้านล้านหยวนซึ่งอัตราฟื้นตัวของมณฑลอยู่ในระดับแนวหน้าของจีนแล้วก็สูงกว่าภาพรวมการฟื้นตัวของทั้งประเทศสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มณฑลยูนนานได้กำหนดแนวทางในการเร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดการยกระดับปฏิรูปการท่องเที่ยวผ่านการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเทรนด์การท่องเที่ยวและรูปแบบการท่องเที่ยวที่มีอัตลักษณ์ของมณฑลยูนนานโดยได้กำหนดเป้าหมายในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้อยู่ในระดับ หนึ่งพัน ล้านคนและเพิ่มรายได้เป็น หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มาดูเมืองแล้วก็เขตสำคัญของมณฑลยูนนานกันนะคะก็คือมีนครคุนหมิงเนี่ยเป็นเมืองเอกของมณฑลยูนนานเลยนะคะตั้งอยู่ทางตอนกลางของที่ราบยูนนานติดกับทะเลสาบที่ใช้ชื่อว่าทะเลสาบเตียนฉือซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่อันดับหกของประเทศจีนนครคุนหมิงนี้นะคะมีพื้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางกิโลเมตรประกอบด้วยหนึ่งเมือง หนึ่งเมืองหกเขตแล้วก็เจ็ดอำเภอประชากรส่วนใหญ่ในคุนหมิงเป็นชาวจีนชนชาติชนชาติฮั่นถึงร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งหก นะคะแล้วก็เป็นชนกลุ่มน้อยอื่นๆ สิบสามจุดแปดสี่ นะคะส่วนใหญ่ใช้ภาษาท้องถิ่นซึ่งมีสำเนียงที่จัดอยู่ในระดับแมนดารินใต้แต่ภาษามาตรฐานกลางหรือภาษาจีนกลางหรือภาษาแมนดารินเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารและเข้าใจกันได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็เมืองต่อมาก็คือเมืองยี่ซีนะคะตั้งอยู่ทางตอนกลางของมณฑลยูนนานนะคะมีชื่อเสียงในด้านการปลูกข้าวมีโรงงานผลิตบุหรี่ที่ใหญ่ที่สุดของจีนก็คือโรงงานยี่ซีแล้วก็ใบยาสูบนะคะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมบ่มใบยาสูบเป็นเมืองที่มีผลผลิตด้านอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับสองของมณฑลซึ่งได้จากอุตสาหกรรมการผลิตบุหรี่ค่ะเมืองต่อมาก็คือเมืองฉุยจิ้งนะคะตั้งอยู่ทางตะวันออกของมณฑลยูนนานเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำที่ยาวที่สุดอันดับสี่ของจีนนะคะก็คือแม่น้ำจูเจียงหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Pearl River นะคะเมืองชุยจิ้งเนี่ยเป็นเมืองหลักที่เชื่อมระหว่างที่ราบสูงยูนนานกับที่ราบภาคกลางที่พื้นที่ราบภาคกลางของจีนนะคะอุตสาหกรรมหลักของเมืองนี้ก็คือทำเหมืองถ่านหินแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าโลหะแล้วก็เหล็กการผลิตรถยนต์เคมีภัณฑ์อุปกรณ์เครื่องจักรวัสดุก่อสร้างการผลิตบุหรี่อุตสาหกรรม อย่างเช่นสิ่งทอ ยาการแปรรูปอาหารเป็นอุตสาหกรรมเบานะคะ ต่อมาก็คือเมืองจิ่งหงนะคะหรือที่รู้จักกันก็คือเมืองเชียงรุ่งนะคะที่เป็นเมืองเอกของเขตปกครองตนเองชนชาติไตซีซวงป่านหน้านะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต่อมาก็คือเขตต้าหลี่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเอ๋อไห่เป็นเขตปกครองตนเองชนชาติ แห่งเดียวของประเทศจีนเลยค่ะก็คือชนชาติป๋าย นะคะมีพื้นที่กว่า สองหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตรนะคะอยู่ห่างจากนครคุนหมิงประมาณสามสิบ สามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะนับว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์แล้วก็การผลิตหินอ่อนมาตั้งแต่ปี ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่แปดแล้วนะคะคุณผู้ชมจนถึงศตวรรษที่สิบสาม ต่อมานะคะเมืองลี่เจียงหรือว่าเมืองโบราณลี่เจียงนะคะหรือที่เรียกกันว่าเมืองเก่าต้าเหยียนนี่เป็นเมืองโบราณเลยนะคะที่มีอายุเก่าแก่กว่าแปดร้อยปีสร้างขึ้นในช่วง สมัยราชวงศ์ซ่งนะคะแล้วก็ราชวงศ์หมิงครอบคลุมพื้นที่กว่าสิบสี่ตารางกิโลเมตรมีประชาชนพักอาศัยอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย ครัวเรือนลักษณะพิเศษของเมืองเก่านี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวที่สร้างด้วยไม้หลังคามุงกระเบื้องดินเผานะคะทางเดินในเมืองทำจากหินทั้งหมดสะพานเล็กๆที่สร้างจากหินแล้วก็ไม้ สร้างด้วยความสวยงามเลยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์ต่อไปค่ะอำเภออำเภอกันบ้างมีอำเภอเถิงชงนะคะตรงนี้ตั้งอยู่ทางชายแดนตะวันตกของมณฑลยูนานแล้วก็เมืองเป่าซานตั้งอยู่ทางตะวันตกของมณฑลยูนานนี่ตรงนี้เป็นแหล่งผลิตอ้อยแล้วก็กาแฟอาราบิก้าที่สำคัญของจีนต่อมาเขตค่ะเขตชูสงนะคะตั้งอยู่ระหว่างนครคุนหมิงกับเขตต้าลี่นะคะเป็นเขตการปกครองตนเองชนชาติชูซงอีนะคะที่มีชื่อเสียงในการผลิตผ้าไหมและบุหรี่ต่อมาเมืองจาวทงตั้งอยู่ทาง มณฑลเสฉวนติดอยู่กับมณฑลเสฉวนและกุ้ยโจวนะนับว่าเป็นเมืองสำคัญในด้านการผลิตของมณฑลยูนาน ทางภาคตอนออกเฉียงเหนือต่อมาก็คือเมืองผูเอ๋อตั้งอยู่ทางตอนใต้ของมณฑลยูนานมีท่าเรือที่สำคัญด้วยนะคะแล้วก็อำเภอเหอโขนะคะอยู่ทางตอนใต้ของมณฑลยูนานค่ะแล้วก็มีเขตเหวินซานตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลยูนานมีชื่อเสียงด้านการผลิตสมุนไพรจีนนะคะแล้วก็เมืองหลินซางนะคะตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลยูนานเป็นแหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจเขตร้อนนั่นเองแล้วก็มีเขตเต๋อหงนะคะตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลยูนานมีพรมแดนติดกับเมียนมานะคะเป็นเมืองการค้าชายแดนที่มีความสำคัญของมณฑล เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยได้มีการจัดตั้งเขตความร่วมมือด้านเศรษฐกิจชายแดนนะคะเปิดเป็นเมืองสำหรับชาวต่างชาติด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มีเขตพัฒนาพิเศษนะคะเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจในด้านนี้เมืองนี้ด้วย ด้านการค้าเนี่ยถือว่าประเทศไทยนะคะถือว่าเป็นคู่ค้าที่สำคัญของมณฑลยูนานนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยไทยเป็นประเทศคู่ค้าอันดับห้าของมณฑลยูนานสูงขึ้นจากปี หกสี่ หนึ่งลำดับมีมูลค่าการค้ารวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะเพิ่มจากปี หกสี่ ร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่ง นะคะแบ่งเป็นมูลค่าการนำเข้าจากไทยของยูนาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบแปด และมูลค่าการส่งออกไปไทยของยูนาน หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ สำหรับด้านการนำเข้าสินค้าจากไทยของมณฑลยูนานในปี หกห้า ไทยเป็นประเทศที่มณฑลยูนานนำเข้าสินค้ามากที่สุดในลำดับที่เจ็ดนะคะแล้วก็ถือเป็นลำดับที่สูงที่สุดในรอบ หก ปีก็คือระหว่างปี หกสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยพบว่าอยู่ที่ลำดับ สิบ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ในลำดับ สิบสาม แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ในลำดับที่ สิบหก นะคะโดยสินค้าที่มณฑลยูนานนำเข้าจากไทยมากที่สุด สิบ อันดับแรกได้แก่ทุเรียน มังคุด ลำไย ชิ้นส่วนไก่แช่แข็งเคมีภัณฑ์แร่ดีบุกส้มโอ ชิ้นส่วนเครื่องมือไฟฟ้าแบบพกพา พริกแล้วก็ยางพารา โดยสินค้าที่มีศักยภาพที่สุดได้แก่ผลไม้นั่นเองค่ะ มณฑลยูนานเนี่ยนับว่าเป็นแหล่งนำเข้าผลไม้ไทยอันดับสองของจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม มาดูโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่มีต่อมูลค่าการนำเข้าผลไม้ไทยของมณฑลยูนานในปี หกหก นะคะ เขาบอกว่าสำหรับแนวโน้มในปี หกหก เนี่ยมณฑลยูนานนะคะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ใกล้ไทยมากที่สุดนะคะเชื่อมโดย เส้นทาง อาร์ สาม เอ นะคะมีระยะทาง สอง ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรจากจังหวัดเชียงรายผ่านสปป.ลาวเข้าสู่ชายแดนมณฑลนะคะดังนั้นมณฑลยูนานเนี่ยจึงเป็นมณฑลที่มีศักยภาพสำหรับการขนส่งสินค้าไทยเพื่อกระจายไปยังมณฑลตอนในของจีนนะคะรวมทั้งมีเส้นทาง อาร์ สาม เอ ที่มีความได้เปรียบสำหรับการขนส่งสินค้าที่มีอายุการเก็บรักษาสั้นนะคะ ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาสำนักงานศุลกากรแห่งชาติจีนได้ประกาศให้ด่านรถไฟ ชื่อว่าด่านรถไฟโมฮานมีสถานะมีสถานะเป็นด่านจำเพาะเพื่อการนำเข้าผลไม้อย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็สามารถเริ่มนำเข้าผลไม้จากต่างประเทศได้ส่งผลให้ผู้ประกอบการมีช่องทางการขนส่งผลไม้เพิ่มขึ้นแล้วก็สะดวกสำหรับสินค้าที่ต้องการความรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้จีนยังได้ประกาศผ่อนคลายการคุมเข้มมาตรการโควิด สิบเก้า ตามด่านชายแดนตั้งแต่ช่วงต้นปี หกหก ซึ่งจะทำให้การขนส่งผลไม้ไทยไปจีนผ่านช่องทางต่างๆโดยเฉพาะด่านชายแดนทางบกในมณฑลยูนานและเขตปกครองตนเองกวางซีได้รับการฟื้นคืนให้กลับมาสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชม ด้านการลงทุนนะคะแน่นอนว่าการลงทุนของไทยในมณฑลยูนานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนด้านธุรกิจโรงแรมสุราเกษตรกรรมอาหารสำเร็จรูปพลังงานไฟฟ้าและเทรดดิ้งนะคะบริษัทขนาดใหญ่ที่เข้าไปลงทุนในมณฑลยูนานเช่นบริษัทในเครือ ที ซี ซี Group และบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูหัวข้อสำคัญผลการศึกษาดูงานที่มณฑลยูนานนะคะ โดยศึกษาดูงานการแก้ความยากจนในมณฑลยูนานเนี่ยคณะศึกษาดูงานได้ไปเยี่ยมชมการทำงานของหน่วยงานแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องจำนวน ห้า จุด มีรายละเอียดก็คือศึกษาดูงานสำนักงานฟื้นฟูและพัฒนาชนบทนครคุนหมิงและมณฑลยูนานนะคะ นะคะก็หน่วยงานนี้เนี่ยเดิมเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการแก้ปัญหาความยากจนดำเนินงานมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสาม มีหน้าที่ในการแก้ปัญหาความยากจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการตามนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์ตามมติการประชุมของศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ สิบแปด ที่กำหนดนโยบายแล้วก็มุ่งในการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างบูรณาการนะคะ มาตรการสำคัญที่ดำเนินงานที่ดำเนินการได้แก่การมีฐานข้อมูลผู้ยากลำบากที่ชัดเจนครบถ้วนนะคะ การมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของรัฐหนึ่งคนต้องรับผิดชอบครอบครัวยากจนหกครอบครัวเป็นระยะเวลาหนึ่งปีมีการดำเนินนโยบายและโครงการแก้ไขความยากจนเฉพาะครัวเรือนที่ตรงประเด็นนะคะสามารถแก้ไขความยากจนได้สำเร็จเป็นประวัติการณ์จนปลายปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ สามารถทำให้ประชาชน เก้าล้านสามแสนคนนะคะหลุดพ้นจากความยากจนตามเกณฑ์ที่กำหนดโดยครอบคลุมถึง แปดสิบแปด อำเภอจำนวนหมู่บ้านก็คือ แปดพันห้าร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านนะคะ ปัจจุบันเนี่ยสำนักงานฟื้นฟูและพัฒนาชนบทกำลังดำเนินการพัฒนาฟื้นฟูและก็ส่งเสริมสภาพเศรษฐกิจให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยกำหนดนโยบายการพัฒนารวม สามสิบสาม นโยบายที่ดำเนินการต่อจากนโยบายแก้ปัญหาความยากจนจะมีการดำเนินการในหกเรื่องที่สำคัญก็คือ หนึ่ง การพัฒนาระบบฐานข้อมูลคนจนที่มีความเป็นปัจจุบัน มีความครอบคลุมนะคะ แล้วก็มีการเฝ้าระวังป้องกันการกลับคืนมาของความยากจน เมื่อพบว่ามีประชากรกลุ่มเสี่ยงที่จะยากจนจะต้องได้รับการช่วยเหลือในทันที สอง ก็คือส่งเสริมการจัดหางานให้ประชาชนโดยเฉพาะชาวนา พัฒนาทักษะอาชีพ โดยกำหนดเป้าหมายภายใน สาม ปี ประชาชนของมณฑลยูนนานต้องมีรายได้เฉลี่ยของประชากรเท่ากับรายได้เฉลี่ยของประชาชนจีนทั้งประเทศ สาม ส่งเสริมภาคธุรกิจให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาความยากจน โดยสนับสนุนงบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ภาคธุรกิจรับคนในพื้นที่เข้ามาทำงาน มีการส่งเสริมธุรกิจด้านการเกษตร ส่งเสริมการตลาดด้านการเกษตร ส่งเสริมให้ผู้นำในหมู่บ้านเรียนรู้การเกษตรที่ทันสมัย การเกษตรมูลค่าสูงและแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มรายได้ ข้อที่สี่ก็คือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในชนบท เรื่องถนนไฟฟ้าให้มีความครอบคลุมในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกล เสริมสร้างให้ชนบทมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้า ก็คือมุ่งเน้นการพัฒนาชนบททั้งในระดับหมู่บ้านและระดับตำบล โดยกำหนดเป้าหมายในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม มณฑลยูนนาน จะต้องมีการสร้างตำบลตัวอย่าง หนึ่งร้อย ตำบล ส่งเสริมหมู่บ้านต้นแบบ สองร้อย หมู่บ้านที่มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความสวยงามน่าอยู่ ส่งเสริมหมู่บ้าน สองร้อย หมู่บ้านให้มีความเหมาะสมกับการประกอบธุรกิจ และส่งเสริมหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ตามบริเวณชายแดนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านที่มีความสงบและมีความสุข หก ก็คือส่งเสริมนโยบายภาคตะวันออก ช่วยตะวันตก มุ่งสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยร่วมกันของภาคตะวันออกและตะวันตก โดยกำหนดให้นครเซี่ยงไฮ้จับคู่กับมณฑลยูนนาน โดยในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ภาคธุรกิจจากนครเซี่ยงไฮ้มาลงทุนที่มณฑลยูนนาน รวม แปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านหยวน หรือว่าประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท มีภาคธุรกิจของเซี่ยงไฮ้รวม หกร้อย บริษัทได้มาลงทุนที่มณฑลยูนนาน ภายใต้แนวคิดการสร้างความร่ำรวยร่วมกันทั้งประเทศจีน พบว่ามีโครงการที่ภาคธุรกิจ ทางภาคตะวันออกประมาณ หนึ่งหมื่น แห่งนะคะ ได้มาจับคู่กับหมู่บ้านที่ยากจนที่อยู่ในภาคตะวันตกจำนวน หนึ่งหมื่น หมู่บ้านแล้ว มณฑลยูนนานเนี่ยมีประชากรประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านคนนะคะ ประชากรร้อยละสามสิบนั้นเป็นคนยากจนค่ะ หรือว่าคิดเป็น สิบสี่ ล้านคนที่ยากจนนั่นเอง เป็นกลุ่มประชากรที่รัฐต้องให้การช่วยเหลือ งบประมาณที่ใช้สำหรับการแก้ปัญหาความยากจนส่วนใหญ่เป็นงบประมาณจากศูนย์กลางพรรค ร่วมกับงบประมาณของมณฑล ส่วนเงินสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ เช่น ภาคธุรกิจก็เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเท่านั้นนะคะ ในด้านการกำหนดเส้นความยากจนนะคะ ของประเทศจีนนั้นกำหนดประเมินเป็นแบบรายบุคคลนะคะ ซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนทุกปี มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด กำหนดเส้นความยากจนที่รายได้ต่อหัวของประชากร หกพัน หยวนต่อปี ในปี สองพันยี่สิบสอง กำหนดเส้นความยากจนอยู่ที่ เจ็ดพัน หยวนต่อคนต่อปี ปี สองพันยี่สิบสาม กำหนดเส้นความยากจนอยู่ที่ แปดพันห้าสิบ หยวนต่อคนต่อปี สำหรับกรอบประเด็นการกำหนดค่าของเส้นความยากจนในแต่ละปีจะประเมินด้วยดูด้วยการดูจากปัจจัย สาม ประการได้แก่ หนึ่ง ดูดัชนีราคาสินค้าในท้องถิ่น สอง รายได้ที่เพิ่มขึ้นของประชาชน สาม รายได้ขั้นต่ำของประชากรในชนบท มณฑลยูนนานเนี่ยเป็นมณฑลที่มีความยากจนมากเป็นลำดับที่สองของประเทศจีนนะคะรองจากมณฑลกุ้ยโจว ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนพื้นที่ถิ่นทุรกันดารประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ ยี่สิบห้า ชนเผ่า วิธีแก้ปัญหาความยากจนสำหรับประชากรบนพื้นที่สูงในบางพื้นที่ที่ไม่มีทางเลี่ยงอื่นนะคะก็ก็คือการใช้การอพยพประชากรลงมาอยู่ในพื้นที่ราบซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเฉพาะที่มณฑลยูนนานเองก็มีการอพยพประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน คนเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางการยกระดับนะคะการแก้ปัญหาความยากจนของมณฑลยูนนานนะคะถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวมากๆเลยทีเดียวนะมีการจับคู่กันด้วยให้ข้าราชการจับคู่กับครอบครัว ที่ยากจนหกครอบครัวด้วยกันนะคะแล้วก็มีการสนับสนุนงบประมาณ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะในเติมเต็มสาระน่ารู้ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์ขอบคุณทุกๆความเห็นที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับกรณีศึกษาที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานเพื่อเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความยากจนในพื้นที่ของประเทศจีนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย